สุดยอดสนามเรือยาวส่งท้ายปี ชิงถ้วยพระราชทาน ที่รวบรวม 4 อัตลักษณ์ไทยไว้ในที่เดียว เรือเอกลักษณ์น่าน เรือโลหะ เรือขึ้นโขนชิงธง และศึกเรือยาวใหญ่ไทยลาว ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำปีที่ 16 สนามที่ 10 ฉลองครบรอบ 15 ปีไทย PBS ถ่ายทอดสดจากอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 14:05 น.เป็นต้นไป ทางไทย PBS ดิจิตอล HD ช่องหมายเลข 3 รับชมออนไลน์ทาง Facebook Live YouTube Live TikTok Live Thai PBS และอีกหนึ่งความพิเศษกับการรับชมแบบ Multi Views ผ่านเว็บไซต์ www.thaipbs.or.th/longboat2023
มาดู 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 มาดู